ออกเป็นพระไตรปิฎก พระวินัยปิฎกหนึ่งพระสุตตันตปิฎกหนึ่ง พระอภิธรรมปิฎกหนึ่งเรียกว่าสาม พระวินัยปิฎกนี่เรียกว่ากฎของพระ วินัยของพระกฎหมายพระ พระสูตรนั้นพูดถึงเรื่องสัตว์เรื่องบุคคลทำดีทำชั่วตกนรกไปสวรรค์อะไร มีทั่วไปแล้วเรียกว่าพระสูตร บางแห่งธรรมที่สูงกว่านั้นก็เข้ามาเป็นพระสูตรก็มีเช่น ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร อย่างนี้เข้ามานี่ก็มีนี่อริยสัจนั่นเนี่ย เข้าในพระอภิธรรมปิฎกได้เลยไม่สงสัย พระสูตรเนี่ยจากนั้นกับพระอภิธรรมพระไตรปิฎกแปลว่าธรรมที่สูงสุดกว่า ธรรมทั้งสองประเภทนี้ ในพระไตรปิฎกอภิธรรมปิฎก พระพุทธเจ้าตรัสรู้ขึ้นมาด้วยอภิธรรมปิฎกด้วยจิตตภาวนา พระอภิธรรมปิฎกนี่เป็นรากแก้วของพระไตรปิฎกพระอภิธรรมปิฎกคือภาวนา พระพุทธเจ้าตรัสรู้ขึ้นด้วยองค์ภาวนาล้วนๆเป็นศาสตราเอกเจริญอานาปานสติ เป็นยังไงที่ว่าอภิธรรมปิฎกท่านว่า จิตรูปอะไรเจตสิกนิพพานมีแต่เรื่องพระกะมีแต่เรื่องจิตล้วนๆนะ นี่แหละท่านแสดงอภิธรรมในอภิธรรมปิฎกไว้นี่ก็ดู ไม่ใช่มาพูดพร่ำๆนี่นะ ไม่ว่าพระสูตรพระวินัยพระอภิธรรมแล้วดูมาทั้งนั้นนะก่อนที่จะออกศึกษาออกปฏิบัตินี่นะเพราะงั้นที่จะมาโกหกง่ายๆไม่ได้นะควรตีปากไปเลยเรานะ เราก็มีมือเขามีปากพูดออกมา มันเป็นการลบล้างอรรถธรรมมันตีปากเลย อย่างว่างั้นนะ